เราช้าไปแค่หนึ่งวินาทีน่าจะถอนตัวได้ไหม พี่น้อง มุมซ้ายบน ศูนย์จุดแปด วินาที ศูนย์จุดเก้า วินาทีน่าจะถอนตัวได้นะพี่น้อง อะไรคือการถอนตัวออกจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ มีแค่ผมที่ทำได้ในเกมนี้ สตรีมเมอร์คนอื่นทำไม่ได้ ถ้าคุณอยากเรียนรู้ กดติดตาม วันนี้ผมจะทำให้ทุกคนทึ่ง ถอนตัว ถอนตัวฟรีๆหมาป่าตกพื้นยังโดนเสือรังแก ดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้ผมคงต้องบดขยี้หนูแล้วกลับไปเล่นเกมอีกครั้ง มาเลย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  ได้ยินไหม คนหนึ่งสองคน เป็นหนึ่ง มานี่ ตั้งหลัก รีบตามมา ลงไปข้างล่าง พูดไปในไลฟ์พูดหน่อย ไม่จริง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดตาม จะบุกแล้วใช่ไหม สุดยอดสุดยอดจบแล้ว หาหนึ่งคน รวยแล้ว รวยแล้ว ให้ตายสิ กองเรือคุ้มกันเป็นแบบนี้เอง กองเรือคุ้มกันที่ดีขนาดนี้ สิบห้า วินาที เก้าจุดสามห้า ล้านไม่น่ามีปัญหา ขอแสดงความนับถือ